รางวัลชนะเลิศ Thailand Got Talent ได้แก่ ที จี ที ที จี ที พักสักครู่ครับ กลับมากับการตัดสินอีกครั้งนะครับ ที จี ที ศูนย์ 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 ที จี ที ศูนย์ หนึ่ง และขอเชิญกรรมการทั้งสามท่านบนเวทีนะครับ ที จี ที ศูนย์ หนึ่ง รับเงินรางวัลรวมมูลค่าสิบล้านบาท ด้วยนะครับ และกล้าก็ชนะแล้ว ที จี ที ศูนย์ หนึ่ง ชูศักดิ์หรือน้องเดีย
โอ้มีมีโจโบโบ โอ้โหโจโจโบโบ
เก่งค่ะขอบคุณขอบคุณ
โจนูโว
โจโบโบ
จะเอาเงินนี้ไปซื้อมะละกอให้พ่อ
มีโบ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 
โจนูโวเสียงเสียงต่างตกใจ
ค่ะ
มีเบงโบโบมีมีมีมา มีเบงโบโบมีมา
พี่เบนซ์เขาตา
อ๋อไม่เป็นไรหนูเก่งค่ะหนูเก่งค่ะ
มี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 โบ
โยนะ
มีมีโบ
โย
ดีดีใจแกด้วย
เออ
ผมบอกว่าพี่โงเฮงทำไมชอบแกล้งผม
เออปรับความเข้าใจกันซะ
จริงๆที่ผมกีดกันพี่โงเฮง
เริ่มแพ้
กับน้องแพร เพราะว่าผมอะ ไม่อยากให้พี่โงเฮงกับน้องแพรเป็นแฟนกัน
อ้าวโอ้รักสามเศร้านะ
เพราะว่า แกเนี่ย รักคุณแพรใช่ไหม
พี่เฮง
เออแกมีตังค์แล้วแกก็เลือกได้งั้นน่ะ
ก็แบ่งๆกันเนอะก็เหมือนที่เคยทำมันแหละ
บอกให้ไอ้ไอ้ไอ้โจเนี่ยไม่ใช่ไอ้โจเนี่ย
แบ่งๆกันแหมมีหัวเตียงท้ายเตียงไอ้พวกนี้
อ้าวบอกเขาเลยครับ
เร็วจริงพวกนี้
จริงๆแล้วผมกับ กับน้องแพรผมไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ไม่รักกันเหรอ
ผมแค่กีดกันไม่ให้น้องแพรกับพี่เฮงรักกันเพราะว่า ผมรักพี่เฮงครับ
เฮ้ย
เอ้า
ผมรักพี่เฮง เราจะสร้างครอบครัวกันพี่เฮง
โอ้
ไม่ได้หรอกพี่เป็นผู้ชายอ่ะ เอางี้กัน
พี่เฮงต้องการอะไรอ่ะบอกน้องเดียงเดียวนะไม่พี่เฮงหมดเลยอ่ะ
เอาไม้พี่กันสิ
คนไม่ได้รักกันชอบกันอยู่ไปก็เท่านั้นแหละ
ก็นี่ไงเธอเราพูดถูกกันเราไม่ได้รักกันชอบกันไง
อยู่ไปก็รักกันเลยนะพี่เฮง พี่เฮงไม่ลองก่อนอ่ะ รักพี่เฮงครับแต่แต่กีดกันแค่นั้นเอง
รักกัน
แล้วก็ขอขอบคุณรายการ
เราศึกษาศึกษาดีดูใจกันก่อน
ครับ ขอบคุณ
ไทย Got รายการ
ก็
Thailand Got Talent เลยครับ
เป็นเวทีให้น้องๆได้แสดงความสามารถ และที่สำคัญครับ หลังจากจบรายการชิงร้อยครับ จะได้พบกับ Thailand Got Talent ซีซั่นสองอ้าวลาไปก่อนครับ Thailand Got Talent ครับ จบจากรายการนี้พบกับ Thailand Got Talent ซีซั่นสอง วันนี้วันแรก พบกันแน่นอนทั่วประเทศ
อ่ะ จบลงไปแล้วเรียบร้อย
ใช่แล้ว
แต่ดูว่าถ้าเกิดประกวดอย่างนี้เนี่ยสู้ของจริงไม่ได้
ไม่ได้นะ
ของจริงต้องเดี๋ยวดูจากรายการเรา
จบแล้วเดี๋ยวดูต่อ
เดี๋ยวมาดูเลย Thailand Got Talent แค่กล้าก็ชนะแล้วระบบปีนี้โอ้โหดูว่า
เดี๋ยวดู ต่อ โอ้กล้าทั้งนั้นสุดๆทั้งนั้นเลย
สุดๆโชว์โอ้โห มาของเรายังมีอีกเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่มาม่าสามช่าแฟนคลับค่ะ
ไปต่อ คุณบอมคุณบอมครับยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วยังพาน้องมานิสัยไม่ดี โอ้นี่มันเป็นทั้งตระกูลเลยหรือไงวะเนี่ย
นี่ผมกำลังพาคุณนุ้ยมาดูงานที่ผมกำลังทำอยู่ครับ
มาดูงานแป๊บเดียวเดี๋ยวได้งาน
เข้าสู่การเกมของเราเลย
อ่ะสนับสนุนโดยโซดาสิงค่ะ
มันก็จะมาถึงเกมของเรานี่แหละ เอาละฝั่งหนึ่งไปอยู่ฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ก็คือทีมเดียวกันแล้วก็มีโหลอยู่บนหัวเรานี่แหละ
อ่าแล้ว
วิธีการส่งก็ส่งโดยศีรษะเราไต่เชือกไปส่งห้ามเกินจุดแดงแล้วก็กลับไปเทนู่นไหนที่โหลนู่นให้ได้สองนาทีครึ่ง
เดินเหรอ ทิ้ง
ได้เท่าไหร่เท่านั้นระหว่างที่ท่านทำไปห้าคนที่เหลือจะมีลูกบอลเนี่ยกระหน่ำเข้าไปอีกอย่างเช่นอย่างนี้อ่าสมมติ เป็นต้น
เป็นต้นเป็นต้น
เอาละเพราะฉะนั้น
ต้นเป็นต้น
จับคู่ให้ดีเลือกคู่ให้ดี
ผู้มีผลไหม
มีผลมากเลยเพราะฉะนั้นคู่ของท่านนี่จะสามารถจะยึดเหนี่ยวจะเล็กจะอ้วนจะเตี้ยจะสูง
ผู้มีผลมากเลย ว่า
เลือกให้ดีเลยสามท่านไปเลยลุยเลยครับเอาเชิญไปต่อเลยปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บแล้วแต่
นี่เขาคิดไว้แล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เขาพุ่งมาหาพี่หม่ำเลยเห็นไหมเนี่ย
แสดงว่าเขาชนคนชอบเหมือนข้อศอกหมาครับ
ผมขอเลือกพี่น้องกันแล้วกัน
เฮ้ย
วันนี้ขอเป็นคู่พี่น้องหนุ่มเราไม่ได้เจอกันนาน
แล้วแล้ว
เอาพี่เท่งครับพี่เท่งพี่เท่งพี่เท่ง
อะไรนะ
อ้าว
คนหน้าตาคล้ายกันจะเลือกกัน
เอา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะเราเลือกแน่นอนแล้วนะเมื่อกี้ไม่มีใครเลือก
หนูเลือกกลับค่ะ
เลือกกลับ
กลับครับ
เลือกช่วยฝั่งผู้หญิงด้วยกันค่ะ
มาพี่น้องพี่ขอก่อนพี่น้องขอก่อน
ครับผม
เอาละมาได้เลยสองนาทีครึ่งอุปสรรคตัวเองอุปสรรคจากคนรอบข้าง
ไม่ต้องสูงไม่ต้องยืนสูง
อ่าบอกได้บอกได้ตลอด
เห็นลิงไต่ราวไหม
อ่า
ย่อไปย่อตาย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 
อ่า อ่า
แล้วก็ส่งน้ำ
แล้วส่งนะ
ทางที่ดีถ้าถอดรองเท้านะดีมากเลย
ฮะ ทำไม
ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้น่ะ คีบตรงนี้ไป
เอาแล้วรองเท้าเอามาใส่มือไว้ลูด
โอ้โหต่อ
ไปเล่นกันที่อื่นไป
ไม่เอาเลยคุณเล่น
เฮ้ยเขาปรึกษากันอยู่เนี่ย
เขาปรึกษากันอยู่
ทีมใครก็ทีมมันดิ
ผมก็ปรึกษาตัวเองไงว่าลองซ้อมดูไง
อ๋อนี่แมวจริงใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อไม่เอาจริงไม่เอาจริง
แต่จริงซ้อมไม่ได้นะ
ซ้อมออก
ซ้อมไม่ได้ซ้อมไม่ได้
ไม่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 ขอโทษพี่ครับ
ขอโทษเร็ว
ขอโทษโทษโทษ
ไปทางนู้น
นี่นี่คนโดนอยู่นี่
ขอโทษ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 
พร้อมพร้อมโอเคครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
เรือแดงเริ่มก่อนนะครับสองนาทีครึ่งได้เท่าไหร่นะครับพร้อมไปเร็วเลยเลย
<laughs>
โอ้โห จนวินาทีสุดท้ายยังกระหน่ำอยู่เลย
ไหนไหนบอกจะเอานิ้วเท้าคีบไง
ใช่
นิ้วเท้าคีบ
โอ้โห
คีบแล้วเดินแหมวางแผน
ไม่ได้มี ไม่ได้มีผลต่อการเทแล้วอ่ะ
ไม่มีเลย
ลุยว่าไปถึงไหนที่ไหนแล้วนี่กระหน่ำพ่อพ่อพ่ออยู่เลย
เอ อตายแล้วล้มคว่ำขมำหงาย
ไอ้แท่งมึงตายแน่
โอ้โหจะจะจะไปคิดหาเรื่องใครอีก
โอ้โหเมื่อกี้เราให้เท่าไหร่นะสองนาทีครึ่ง
มา สองนาทีครึ่งดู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 ในโหลหน่อยดูในโหลหน่อยดูในโหลหน่อย
โอ้ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อุตส่าห์ทำมาสองนาทีครึ่ง
ใส่เครื่องน้ำแปร
น้อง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  นี่น้องเขาเอาผ้ามาให้
แต่ผมหนาวไม่เป็นไรนะครับ
พอเห็นอย่างนี้เนี่ยมึงไม่ห่วงกับพี่น้องอะไม่มีนะ ที่ที่เราแข่งมาเมื่อกี้หรือเยี่ยวแมวเนี่ย
ถือไว้ตัวเองถือไว้เลยถือไว้เลย
โอ้
โอ้โห
มันภูมิใจตรงไหนอะ
ดูเดี๋ยวดู
โอ้โห
อะไรนะ
สองนาทีครึ่งได้ไปเท่านี้ สีอะไรครับต่อไป
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินฮะพร้อมสองนาทีครึ่งนะครับไปเลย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  ไม่ได้ออกจากจุดสีแดงนี้เลย ไม่ได้ไปเลย ไม่เป็นไร อาจจะมีน้ำเนี่ยกระเด็นไปล โหลได้ ไปดูดิว่าในโหลมีน้ำเปล่า
อย่าดูเลยค่ะ อันนี้ อันนี้เราแข่งน้ำสีเขียว
สีเขียว
ข้างใน ข้างในน้ำเปล่า
มันไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยค่ะ
จังหวะโดนลูกบอลมันอาจจะกระเด็นลงโหลได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนมาเชียร์ต่างหากเหรอ
เพื่อน
คุณเอาคนมาเชียร์ต่างหากได้ยังไง
เพื่อนการเพื่อนการที่เพื่อนสาวเลย
สนิทมากี่ปีแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
อีสัน สันติ เออขอบใจเป็นเล่นที่ไหนวะเดี๋ยวนี้ ฮะ มีชื่อเล่นมีชื่อเล่น
ชื่ออะไร
จัสมิน ไปไปนั่งนะเดือนหน้าผ่าตัดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนว่าทีมสีน้ำเงินได้เท่าไหร่ ยังไม่รู้ผล
ถือดีๆเดี๋ยวก็กระชอกหกหมดหรอก
ยังไม่รู้ผลแข่งเสร็จเดี๋ยวค่อยมาวัดกัน
โอ้ยถ้าลักษณะนี้นุ้ย โอ้เอาออกมาก็ได้
เก็บไว้บ้างเดี๋ยวดูคู่หลังก่อน
ทีมสุดท้ายสีชมพู
คู่แท่งใช่ไหมเนี่ย
คู่เท่งแล้ว
นุ้ยใช้คำว่ากระหน่ำ
เอาละ
มันดูไม่ดีฟังไม่สุภาพ
ต้องใช้คำว่าอะไร
มึงถึงตายแน่ น้องนุ้ย มันเปิดซ้ายปาขวามันเปิดขวาปาซ้าย
ได้เลย
เอาอย่างนี้เรียกว่าตัวอื่นไม่ต้องเน้นเน้น
ตัวนี้
ทำไมดูแบบว่า
ผู้ที่มีปัญหา
สามัคคีกันมากเลยนะตอนนี้
มุ่งมั่น มุ่งมั่นเพ่งมุ่งมั่นไว้
ใส่ใส่ใส่น้ำอีก
ใส่น้ำใส่น้ำใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆพร้อม ใส่เรื่อยๆพร้อมพร้อมใส่ ใส่ไว้ใส่ไว้
เดี๋ยวสิ
ใส่ไว้ ไปไปเลยไปไปเลย